สวัสดีค่ะ เจอกันอีก1 EP นะคะสำหรับ EP นี้เบียร์ก็จะมาแนะนำเป็นพระกิ่งพระไพรีพินาศ80 พรรษานะคะหรือว่ารุ่นมงคลรุ่นนี้เลยนะ เบียร์ได้มาแบบ ผิวเดิมๆกล่องกำมะหยี่เดิมๆแบบนี้สวยมากถึงขั้นอยากจะเอามาทำคลิปกันเลยทีเดียวนะคะ ได้มาคือผิวเดิมไม่ผ่านการใช้นี่ได้มาทั้งหมด 3 องค์นะคะ1 3 องค์แบบนี้นะคะนี่3องค์เลยนะ เดี๋ยวจะไปซูมให้ดู พุทธศิลป์ขององค์พระนะคะ พอเปิดออกมานะคะ ในกล่องเนี่ยเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ พระก็จะนอนกล่องแบบนี้เลยนะ พระนอนกล่องเดิมๆจริงๆนะ เดี๋ยวไปซูมดูผิวกัน นอนกล่องไม่นอนกล่องขนาดไหนนะคะ ยกพระออกมาด้านหลังนี่คือเงินแบบเงินขาวจั๊วแล้วด้านหน้าคือแบบผิวไฟ <laughs> อยู่ด้านหน้าคือผิวอยู่ด้านหน้าผิวครบหมดเลยนะคะ ทุกคนผิวไม่ผ่านการใช้นะคะ แล้วบริเวณกล่องเนี่ยเขาก็จะมีตราสัญลักษณ์นะคะ ในช่วงปี 36 นะคะ ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นเขียนว่าพระกิ่งพระไพรีพินาศรุ่นมงคลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาขององค์พระกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะคะ ทุกคนที่เบียร์ได้มาคือจะเป็นเนื้อเงินนะคะ เราหมุนดูรอบๆองค์พระนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยมากด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนเป็นพระไพรีพินาศนะคะ ส่วนใต้ฐานเนี่ยก็จะเป็นโค้ดนะคะ โค้ดเนี่ยจะเป็นยันนะคะ แต่เบียร์ไม่แน่ใจว่าเป็นยันอะไรเบียร์ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเบียร์ก็จำไม่ได้นะคะ เรื่องยันแต่จะเป็นยัน2ตัวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นมงคลนะคะ จะเป็นตัวอุดกิ่งอุดมวลสารที่อยู่ในกิ่งนะข้างในเนี่ยเขาจะมีกลิ่งแล้วก็มีมวลสารอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็จะมีตัวอุดไว้บริเวณตัวอุดเนี่ยก็จะเขียนเป็นคำว่ามงคลก็คือชื่อรุ่นของเขานั่นเองนะคะ สวยงามมากๆมีทั้งหมด3องค์นะคะจัดสร้างปี 2536 ก็คือ ในวาระครบรอบ 80 พรรษาของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 นั่นเองนะคะ พิธีพุทธาภิเษกก็วัดบวรนะคะสมเด็จพระสังฆราชปลุกเสกแล้วก็มีเกจิหลายท่านเลยนะคะ ที่ร่วมปลุกเสกนะคะ มีทั้งหมด 3 องค์ด้วยกันนะคะ พี่ๆท่านใดชมแล้วชอบทักเข้ามาได้เลย เบียร์จะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้สั้นๆ ง่ายๆ มานำเสนอพระกิ่งพระไพรีพินาศนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรมาก บ๊ายบายค่ะ